ไปทำบุญวันออกพรรษาครับ วัดปริวาสครับนี่อยู่บนถนนพระรามสองแล้วนะครับ ถึงแล้วครับวัดปริวาส คนเยอะครับวันนี้คนเยอะวันออกพรรษาคนเยอะ ครับทำสังฆทานก่อนนะครับค่อยเอา ให้อาหารปลาต่อ ครับตอนนี้ทำสังฆทานอยู่นะครับ เสร็จแล้วครับมาให้อาหารปลาต่อเลยนะครับ นี่ครับขนมปัง โอ้ปลาเยอะมากครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเนี่ย ปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยา